สาธารณสุขอำเภอเกาะช้างร่วมโรงพยาบาลกรุงเทพตราดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนที่บ้านคลองสนตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างครับ เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่สถานีอนามัยบ้านคลองสน หมู่สามตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างสาธารณสุขอำเภอเกาะช้างร่วมกับคลินิกอินเตอร์เกาะช้างโรงพยาบาลกรุงเทพตราดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นำโดยนายบุรินทร์ไตรรัตน์สาธารณสุขอำเภอเกาะช้างจัดทำโครงการรวมพลคนรักเกาะช้างมาจัดบริการให้ประชาชนชาวเกาะช้าง มีผู้มารับบริการทั้งประชาชนทั่วไปวัยกลางคนจนถึงคนชรากว่า สองร้อย คนโดยมีทีมบุคลากรจากคลินิกอินเตอร์เกาะช้างจำนวน ยี่สิบ คนและนายแพทย์สองคนคือนายแพทย์มารุตลิวัฒนาเดชากุลแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคพันธุกรรมทุกโรคในร่างกายมนุษย์นายแพทย์วชิรพงษ์ชนะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมกระดูกและข้อมีกิจกรรมสองส่วนคือส่วนที่หนึ่งการตรวจคัดกรองสุขภาพประกอบด้วยการวัดความดันโลหิตการตรวจเบาหวานการตรวจภาวะอ้วนการวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักการตรวจไขมันในเลือด การให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพ ส่วนที่สองเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ประกอบด้วยการตรวจหามวลกระดูกตรวจโรคโดยแพทย์สองท่านการจ่ายยาการแนะนำให้ความรู้เรื่องสุขภาพเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนให้กลับบ้าน นายบุรินทร์ไตรรัตน์สาธารณสุขอำเภอเกาะช้างบอกว่าโครงการนี้สาธารณสุขอำเภอเกาะช้างร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพตราดและคลินิกอินเตอร์เกาะช้างห่วงใยประชาชนทางด้านโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อต่างๆจึงได้จัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาประชาชนฟรีเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนบนเกาะช้างต่อไปครับ
โครงการตรวจสุขภาพที่คลองสนในวันนี้เนี่ยก็เป็นการร่วมมือกันของสำนักงานสุขอำเภอเกาะช้างกับคลินิกอินเตอร์ของโรงพยาบาลเทพตราดนะครับที่จะมาให้บริการประชาชนในเรื่องของการตรวจคัดกรองสุขภาพ ซึ่งทุกปีเนี่ยเราทำอยู่แล้วแล้วก็ปีนี้เนี่ย โรงพยาบาลคลินิกอินเตอร์เนี่ยมามาร่วมมือกับเรามาจับมือกันแล้วก็ทำเพิ่มเติม กว่าปกติก็คือธรรมดาเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการตรวจเบาหวานตรวจความดันนะครับที่นี่ก็ที่นี่ก็จะมาทำเพิ่มเติมให้เรื่องของการตรวจหามวลกระดูกนะครับแล้วก็มีแพทย์มาตรวจให้นะครับรวมทั้งมีจัด ยาทำแพทย์เคลื่อนที่มีเภสัชกรอะไรเนี้ยมาเพิ่มเติมนะครับ